ค่ะสวัสดียามเย็นนะคะพี่น้องค่ะวันนี้ก็เก๋มาตอบคำถามนะคะมาเฉลยข้อสงสัยหลายๆท่านที่ค้างไว้ในคลิปก่อนนะคะว่า ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะใส่ปุ๋ยอะไรทำไม หญ้าแพงโกล่าถึงได้รอบตัดเร็วนะคะวันนี้เก๋ได้ทดลองแล้วนะคะกับอีกแปลงหนึ่งปรากฏว่าได้ผลชัดเจนแล้วว่าปุ๋ยสูตรนี้ดีจริงนะคะอันนี้ขอบอกก่อนว่าไม่ได้ค่าโฆษณานะคะพี่น้องคะแต่ใช้ดีแล้วจึงบอกต่อนะคะ ตัวนี้ อันดับแรกค่ะบอกยี่ห้อปุ๋ยก่อนแล้วกันนะคะเป็นปุ๋ย ตา3ต้นไม้นะคะสูตร40 3 4นะคะตามภาพเลยนะคะ คือใช้ปุ๋ยตัวนี้ หว่านตัวแปลงนี้ก็คือหว่านได้10วันนะคะ หว่านได้10วันยาวแล้วค่ะพี่น้องคะรอบตัดได้แล้ว ตัวนี้เราหว่านช้าไปนิดนึงเพราะว่าเราเพิ่งได้ปุ๋ยมาทีนี้เราตัดไป14วันแต่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะที่จริงแล้วเราจะตัดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ใส่ปุ๋ย แต่ตัวนี้ใส่ปุ๋ยช้าหน่อยนะคะใส่ปุ๋ยช้าหน่อยก็เลยรอบตัดอยู่ที่24วันนะคะรอบตัดอยู่ที่24วัน ตอนหว่านปุ๋ยแปลงนี้คือวันที่10ซึ่งวันนี้เป็นวันที่20นะคะเป็นวันที่20หญ้ายาวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ10วันนะคะผ่านไป10วันพี่น้องดู นี่ค่ะ ยาวแล้วมีไหลด้วยมีไหลนี่ค่ะ หญ้างามนะคะหญ้าพอตัดแล้ว ถ้าเราหว่านปุ๋ยเร็วกว่านี้คงจะยาวมากกว่านี้นะคะพี่น้องคะ นี่ค่ะยาวนี่คือไม่ใช่ยาวแบบ ไม่มีใบนะคะใบดกแล้วก็ข้อตาเยอะ นะคะก็คือ โตแบบสมบูรณ์นะคะนี่ โตแบบสมบูรณ์มีข้อตามีอะไรมีใบ นี่ค่ะรอบตัดได้แล้วนะคะนี่ หลังหว่านปุ๋ยไป10วัน คือถ้าสมมติว่าเก๋หว่านปุ๋ยไป ประมาณ 7-8 วันหว่านนะคะรอบตัดมันจะ20วันพอดีนะคะแต่ตัวนี้คือเก๋หว่าน ตอนหลังตัด14วันนะคะ หลังจากหว่านปุ๋ยอีก10วันก็คือวันที่10ละหว่านวันนี้วันที่20นะคะรวมแล้วเป็น24วันนะคะ24วันยาวนะคะพี่น้องคะดูตรงจุดนี้จะรู้ว่ายาวมากนะคะ นี่ค่ะจะรู้ว่ายาวนี่ค่ะ คือรอบตัดได้แล้วนะคะ ถ้าหว่านปุ๋ยเร็วกว่านี้นี่คงจะยาวกว่านี้นี่ค่ะคือเราหว่านช้าเกินไปตัดได้14วัน2อาทิตย์เราค่อยหว่านปุ๋ย นี่ นะคะ โอเคเลยปุ๋ยสูตรนี้นะคะพี่น้องคะจะขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ ยาวเลย เห็นผลวันนี้ ใช้ดีจึงบอกต่อนะคะพี่น้องคะลองเอาไป ลองหว่านดูค่ะรอบตัดเร็วมากนะคะตัวนี้คือวัวเก๋กินไม่ทันนะคะ วัวกินไม่ทันจนได้แบ่งขายนะคะเราแบ่งขายต้นพันธุ์ไปก็ หลายกิโลแล้วนะคะแบ่งออกเพราะว่าวัวกินไม่ทัน งามมากนะคะพี่น้องทั้งยาวทั้งหนานะคะไม่ใช่ไม่หนานะคะยาวแล้วก็หนาแต่กอดีนะคะ นี่ค่ะแต่กอดีนะคะนี่ นี่ นี่ นะคะข้อตาก็มี นี่ นี่ค่ะพี่น้อง24วันนะคะนี่ได้ตัดแล้วรอบตัดแล้ว คือแปลงโน้นยังกินไม่หมดเลยนะคะแปลงทางโน้นยังกินไม่หมด ทีนี้แปลงนี้เริ่มยาวอีกแล้วนะคะนี่เกอาจจะได้ตัดขาย อาจจะได้แบ่งขายนะคะนี่ นี่นะคะ ยาวแล้ว รอบตัดเร็วมากค่ะ ทันกินแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะวันนี้เอามาฝากนะคะเล็กๆน้อยๆค่ะ ทดลองดูนะคะ ซึ่งกระสอบนี้อยู่ที่ราคา900 บาทเองนะคะไม่แพงนะคะจากที่เคยใช้ยี่ห้ออื่นพันกว่านะคะ 1,300 1,400 ซึ่งมันห่างกันมากเลยนะคะกับประสิทธิภาพ ปริมาณ50 กิโลเท่ากันนะคะ นี่ค่ะพี่น้องคะตัวที่เห็นสีจะเห็นชัดเจนเลยตัวที่ เห็นเป็นสีเขียวอ่อนตรงนั้นคือเก๋ยังไม่ได้หว่าน จะลองพิสูจน์ดูว่ามันจะยาวจริงไหมจะเทียบกับแปลงที่ยังไม่ได้หว่านมันจะเป็นยังไงนะคะก็เลยคั่นไว้แค่นี้นะคะก็ปรากฏว่าฝั่งทางนี้ยาวนะคะยาวมาก ยาวแล้วก็หนานะคะพี่น้องดูตรงนี้จุดนี้หนามากนะคะนี่ ดูนะคะใบดก ใบดกนี่ตัวนี้ตัดช้ากว่าตัดช้ากว่านะคะคือตัวนี้เพิ่งตัดไป ประมาณ15 วันนะคะประมาณ15 วันตัวนี้ก็กำลังแตกกอหนาเลยนะคะนี่ แตกกอใบเป็นพุ่มเลย ว่าเราตัดทางฝั่งนี้ก่อนหญ้ามันจะโตเร็วก่อนตรงจุดที่มีน้ำนะคะน้ำทั่วถึง นะคะสิ่งสำคัญในการปลูกหญ้านอกจากปุ๋ยที่ดีปุ๋ยที่มีคุณภาพแล้วสิ่งสำคัญที่สุดยิ่งกว่าปุ๋ยก็คือน้ำนะคะ น้ำสำคัญมากพี่น้องรดน้ำให้เพียงพอนะคะให้ชุ่มตลอดเวลา ให้ชุ่มตลอดเวลาแต่ว่าอย่าให้แฉะ อย่าให้แฉะนะคะมันจะโตเร็วมากนะคะน้ำนี่สำคัญกว่าปุ๋ยเลย มีปุ๋ยแต่ไม่มีน้ำนี่ไม่โตนะคะพี่น้องคะต้องประกอบกันด้วยทั้งสองอย่าง น้ำนี่สำคัญมากนะคะพี่น้องจะสังเกตดูว่าบริเวณที่ใกล้ๆก๊อกน้ำเนาะเก๋รดน้ำด้วยสปริงเกอร์ มันจะโตเร็วนะคะเห็นไหมคะยาวล้มเลย ยาวล้มลมพัดล้มออกไปเพราะว่า ต้นยาวนี่ค่ะเห็นไหมคะต้นยาวมันจะล้มเพราะว่ามันได้น้ำเพียงพอนี่ค่ะ ปัจจัยสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำนะคะน้ำปัจจัยสำคัญมากในการปลูกหญ้าไม่ว่าหญ้าชนิดไหนนะคะ น้ำสำคัญที่สุด ปุ๋ยเป็นองค์ประกอบอันที่สอง เห็นไหมคะพี่น้องคะยาวมากนะคะ นี่ลองทำดูค่ะปุ๋ยสูตรนี้นะคะ ถูกกว่าด้วยถูกกว่ายี่ห้อบางยี่ห้อที่เก๋เคยใช้มา ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินนะคะที่เคยเล่าให้ฟังนะคะ นี่ค่ะ นี่ โอ้สุดยอดพี่น้องจ๊ะ ลองทำดูค่ะ ลองเอามาหว่านดูนะคะ นี่ไม่แพง โอเคค่ะพี่น้องค่ะยังไงฝากติดตามไว้ละกันค่ะอะไรดีๆเก๋จะเอามาแนะนำนะคะบอกต่อ อยากจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนหว่าน เห็นควรเป็นหลังตัดประมาณอาทิตย์หนึ่งสองหรือว่าประมาณ10วันนะคะ7 ถึง 10 วันค่อยหว่านนะคะให้หญ้าแตกกอก่อน ให้หญ้าแตกกอก่อนเพราะว่า รู้สึกว่า ปุ๋ยตัวนี้จะค่อนข้างที่เข้มข้นสูงนะคะ ตัดแล้วหว่านทันทีจะมีผลต่อหญ้านะคะเดี๋ยวจะพาไปดูอีกแปลงหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราไปดูทางโน้นกันเลยนะคะว่าตัดแล้วหว่านเลยมันเป็นยังไงค่ะไปดูกันค่ะ ค่ะนี่ค่ะพี่น้องคะมาดูแปลงนี้นะคะ ตัวนี้เก๋ทดลองตัดแล้วหว่านนะคะ ตัดแล้วหว่านปุ๋ยทันทีเหมือนปุ๋ยยี่ห้ออื่นๆก็ปรากฏว่า มันจะเป็นลักษณะ ตอหญ้าตายนะคะตอหญ้าตายมันเป็นอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่มีใบนะคะ อันนี้ไม่ทราบว่าเหตุผลอะไรมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ คือหญ้ามันจะไม่แตกโตแล้วมันจะเป็นแบบ สีแดงๆอะไรประมาณนี้ค่ะเก๋ก็เลยคาดเดาว่าน่าจะเป็นเพราะความเข้มข้นของปุ๋ย มันไม่มีใบที่เราจะระบายน้ำ ระบาย เขาเรียกอะไรอ่ะใบสังเคราะห์แสงเนาะทีนี้พอปุ๋ยมันเข้มข้น เพราะว่าเขาคายน้ำคายอะไรทางใบนะคะทีนี้มันก็เลยไปสะสมอยู่ที่โคนต้น อันนี้คือความคิดของเก๋นะคะมันก็เลยทำให้ความเค็มของปุ๋ย มันทำลาย กอหญ้านะคะก็เลยเสียหายแบบนี้ นี่ค่ะเพราะฉะนั้น เก๋จึงแนะนำว่า ให้หญ้านะคะให้หญ้ามันแตกยอดประมาณนี้ก่อนนะคะ แตกยอดสักประมาณนี้ประมาณ1อาทิตย์ นะคะ7 ถึง 10 วันก็คือให้หญ้ามันแตกยอดสักประมาณเท่านี้นะคะเราค่อยหว่านปุ๋ยสูตรนี้จะดีกว่า แต่ก่อนเคยตัดแล้วก็หว่านเลยนะคะส่วนปุ๋ยตัวนี้ไม่ได้นะคะโคนเน่าแล้วมันไม่แตกยอด นี่ค่ะเก๋ก็เลยแนะนำว่าให้พี่น้องตัดประมาณ7 ถึง 10 วันแล้วค่อยหว่านปุ๋ยสูตรนี้ นะคะมันถึงจะให้ผลผลิตดี มันจะไม่มีผลกระทบต่อต้นหญ้านะคะนี่คือเราทดลองแล้วตัดแล้วหว่านมันไม่ได้นะคะมันเกิดความเสียหายคือหญ้ามันเน่ามันแตกนะคะไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรอาจจะความเข้มข้นของปุ๋ยเยอะเกินไปนะคะหญ้าไม่มีใบที่จะระบายน้ำนะคะ นี่ค่ะ25 วันนะคะตัวนี้ กินไม่ทันค่ะพี่น้องคะวัวกินไม่ทัน นี่ตัดขายไปแล้วตัดให้วัวด้วย ตัวนี้ตัดไปแล้วแต่ว่าเรายังไม่หว่านปุ๋ย เราจะรอให้แตกใบก่อน เราถึงจะหว่าน สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ อาทิตย์หนึ่งเราถึงจะหว่านให้มันแตกยอดแตกใบก่อน นี่นะคะ ก็ตัดขายด้วยตัด เราก็ขายอยู่ที่กระสอบละ290 บาทนะคะ ถ้าพี่น้องอยากได้ก็ทักมาได้นะคะ ต้นพันธุ์สวยๆ ตอนนี้เราจำหน่ายที่กระสอบละ250 บาท เอ้ย290 บาทค่ะ เก็บเงินปลายทางนะคะ นี่ ยาวมากนะคะ25 วันสวยมาก นี่ค่ะ25 วันนะคะ ได้ตัดตั้งแต่20 วัน อายุ20 วัน25 วันเป็นท่อนพันธุ์ได้แล้ว นี่ของเขาดีจริง ดีจริงแล้วจึงบอกต่อนะคะ นี่จ้ะเป็นท่อนพันธุ์ได้แล้ว ยาวมากเลยวัวกินไม่ทันเลยค่ะหนาเยอะ ยาวสวยงามจนเป็นดอกนะคะพี่น้องคะดอกออกแล้วใครไม่เคยเห็นดอกแพงโกล่านี่นะคะหญ้าแพงโกล่ามีดอก แต่ว่าไม่รู้ว่ามันขยายพันธุ์ได้หรือเปล่านะคะ ไม่เคยเก็บไว้ ไม่เคยเก็บขยายพันธุ์เพราะว่าเสียเวลาขยายด้วยต้นดีกว่า นะคะ โอเคค่ะ อยากได้หญ้าสวยๆนะคะ แนะนำเลยนะคะ ก็ ลองดูปุ๋ยตา3ต้นไม้นะคะ อย่างที่แนะนำ ลองทำดูลองหว่านดูแล้วก็ทำตามวิธีที่เก๋แนะนำนะคะ น้ำอย่าให้ขาด ลดให้ชุ่มตลอด สิ่งสำคัญก็คือให้หญ้าแตกยอดก่อนแล้วค่อยหว่านปุ๋ยสูตรนี้ ท่านจะได้หญ้าที่สวยๆ แบบของเก๋ เหมือนแปลงนี้นะคะ พี่น้องคะก็ลองทำดูค่ะ ยังไงก็ ฝากติดตามฝากขอบคุณนะคะที่รับชม ผลงานด้วยดีเสมอมานะคะ ยังไงก็ติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ